ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่พักผ่อนสวนหย่อม แล้วก็ว่ามีศาลเจ้ากวนอูนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับ มืดๆหน่อย แสงไม่ค่อยมี เดี๋ยว นี่อากาศดีครับ อากาศดี เหมาะสำหรับเดินพักผ่อน คนเฒ่าคนแก่มาเดินเล่นกัน อ่าเราก็เดินขึ้นเลยครับ ขึ้นบันไดไป เดี๋ยวมาดูบันไดครับบันไดทางขึ้น นี่ครับบันได ทางขึ้น อ่าบันไดทางขึ้นนี่ครับ อ่า บันไดครับบันไดเก้าเก้าเก้าพอดีครับ อ่า อืม สาวสวยล้ม
他那个蝴蝶结刚头上。
อืม
哎，对，啊你来这毋当呀？
哎呀对，
啊袂歹啊。
刚好。
拄啊好啊，也拄啊拄著。
อ่า
嗯
嗯。
在家家里很凉啊，出来很热。
啊你啊，啊你你当时啊，早起。
对呀。
我哪有拄这到咧？
啊你拄则到？我来是困啊，
โอ้ เป็นเสน่ห์เลยครับ แต่ยังไม่ถึงนะ เราเดินขึ้นต่ออีก เดี๋ยวมาดูครับทางขึ้นอีกทาง เหนื่อย